ครับคุณแม่
เนี่ยคุณแม่กินกาแฟผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่
แซ่บบ่
แซ่บ
คุณแม่มาเฮ็ดหยังเนี่ยคุณแม่ขายหยัง
ขายโรตีเฮียนอยู่นี่
ขายตัวนี้เหรอ
บ่ย่าเอิ้นแม่ไปขายวัดทุ่งเศรษฐี
ขายมาแล้วเหรอเอาจะกลับบ้าน
จ้าจ้า
เขามีงานอะไรอ่ะแม่
บัวไม่มีงานอะไรหรอกคือวัดเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเออใช่ก็เลยพอดี
โอ้เขามาเรื่อยๆแล้วก็ขายให้คนมาเที่ยวมาชม
ตัดต้นมงต้นไม้ทางทางกลับบ้านมันรก
เออเดี๋ยวจะมาอยู่นี่แหละแม่มาเบิ่งมาแย่งกันหน่อยเด้อ
จ้า จ้าให้แม่มาขายของแถวนี้เด้อ
สิพุลาประมาณ ปีหน้าสิจะมาอยู่แม่
เดี๋ยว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 ขอถ่ายรูปน้ำนี่
จ้ามาจ้าแม่
ฟิลเตอร์ได้นะ
น่าจะเหนือบ่
ได้ เนียนเข้ม
คันคันว่าคอนดิชั่นแนออยู่ใกล้ๆ คุณแม่ไปถ่ายรูป
ไม่
เครื่องนี้มุมนี้สวยๆจอมืดๆจ้าท่าน จังหวะเดี๋ยวเพิ่ม
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ มันเป็นฟิล
เอาเอาเท่านั้นล่ะมันเหมือนเท่านั้นล่ะมันเป็นบริษัทอันนี้หรอ
ฟิลเตอร์เฮาซื้อแสงครับแสงแดด
หรือเอาฟิลเตอร์ออกบ่เอาธรรมชาติได้บ่
ออกรถ
เบิ่งที่ไหน ธรรมชาติเขานี่ขาวๆนี่ มันเหมือนฟิลเตอร์นั่น อันนี้สว่างก็ฟิลเตอร์อีกตัวนั้น
ถ้าประตูอัตโนมัติแล้วมีป้อมยามเนาะ
เอาลูกหลานไทยให้แม่แน่
ใช่มึงเคยบ้านมึงเคยเห็นนั่นอะไร
ป้อม
หาใช่เพิ่นนะ
อาคารที่มึงทำไหม
เอาลูกไทยให้แม่แน่
อย่างนั้นแหละ
มีป้อมยามด้วยใช่ไหม
โอ้ยจะมัน
เอาคุณแม่
จะมันนี่บุญวาสนาเนาะ
ตกน้ำเด้อ เออจะมาอยู่ไกลกันละแม่เอ้ย
อืม
ครับ ครับแม่
ขอบคุณครับ
เออ
คือเสียนดูอยู่ดอกว่าสีม่านว่าสั่งก้อนยังแม่
จ้าเฮงเฮงปังปังเด้อลูกหลานเด้
สาธุสาธุ
ออืม
เป็นลูกค้ากาแฟเราแล้วนี่กินกาแฟ
เป็นกินตั้งโดนแล้วเนี่ยแม่ก็ติดตามหนูตั้งแต่หนูอยู่ประเทศนอกประเทศนาคุณเนาะ
แม่นบอ มาอยู่นี่กับสีมาลงปงเปงนะอย่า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 อันอย่าอยากไรเด้อแม่เด้อ
จ้า หันลำโพงมาทั้งที พูดจะพาพลุกขึ้นมาเต้น ไปละจ้า
ครับผมคุณแม่
ความที่จะคว้างความดู
เขาเรียกว่างูเฮงดีน้ำอ้อมความความสุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้น
ได้ที่เบียร์ทิ้งแม่ก็ได้มาขายรถถึงนี่
เห็นบ่ล่ะเบียร์สิง
ใช่ครับเรียนครับ
บ้านเลขที่
อันนี้วิววิวของบ้านเราจะเป็นวัดอารามหลวงนะจ๊ะ
เอามาทำยังมาพี่
อุ้ยเลิศ เลิศอุ้ยอุ้ยสวยมากเลยกล้องแบบเลิศ
เออโคตรงามเลย
โคตรชัด อันนี้คือวิวของออฟฟิศโตเกียวนะครับ เห็นไหมล่ะ ปาด วิวเราอยู่อารามหลวงแล้วนะ เขาอยู่ไกลวัดอารามหลวงตำบลพระรามเอออำเภอเมียงเด้อ
มันมันซอดไปนนทันได้ทางนี้น่ะไม่ใช่หรอก
ใช่
เนี่ยมันกับเขาลาดมังคุดนี่ออกหลังลาด
ทางโรงพยาบาลศูนย์
วิวเราเป็นวิววัดอารามหลวงเด้อจ้า อันนี้เหมือนจะมาเนี่ยกับสร้างบ้านสพี่น้องธรรมศาสตร์ เดี๋ยวจะพาไปดูรถทีมงานเรามามาเซตสถานที่พี่น้อง
ฟ้าแท่งเขาโลนึง
ทางเข้าบ้านโลหนึ่งห้าร้อยเมตรสามร้อยเมตรอยู่ดอก
ยาวแห้ง
อันนี้ก็สิเป็น เอ่อทางเขาพี่น้อง เป็นสวนมันเป็น อุ้ยข่อยมากวิวนี่ ถ้าบ้านอยู่หมดเนี่ยก็สีเนาะเปิดขึ้นมากับสวัสดีจ้ามิตรพุทธเนี่ย
อ่ากำลังเขียวฝนตก
ห่วงจุยเออห่วงจุยสันดอกห่วงจุย โงเฮงพนากุกบาไปทัว
โอ้ย ที่หน้าคนไม่ใช่หรอ
โงเฮงหนาคนโง โงเฮงหนาคน เล่นบ้าไปเลยจะได้บวง
เฮ็ดบอลเล่น้ำเนาะมวนเนาะ
แต่ว่าเขาจะสูบน้ำเขาอาจจะสูบน้ำออกสัน
เอาไว้สั่นหลายจังมวน หัวกับกู้ไป มันมีต้นไผ่ด้วย
อยู่ที่เราไหมได้อยู่ที่เขา
ต้องพูดต้องพูด ต้องพูดเขาต้องตัดตอนกิ้งออกคือท่านนี้
อันนี้ก็
วาสนาดีมากจ้าออฟฟิศอยู่ใกล้วัดอารามหลวงใช่แล้วจ้า เขตอภัยทานนะจ้า
ยังล่ะ
อะไรล่ะ
เตี้ยไอ้เตี้ย
ไม่เห็น มันถูกจากความเคยเป็นเจ้าของทีได้
มามา
อ๋อ
เป่าเงาด้วยดิ
นึกว่าไอ้หอนึกไอ้หอเมื่อกี้นี่ไอ้เตี้ยดิประมาณไอ้เหี้ย
อันนี้
บอกเพื่อนไป พี่เสียม อันนี้ก็เอาไปได้นะอันนี้น่ะ เอาไปเลยไม้ไม้นี่น่ะเลือกไปเลย ขยอยเด้อ คนเดียวเขาอยู่คนเดียวเหรอ จริงเหรอ จะได้มีจะได้มีเพื่อนแล้วไง
ไม่ดีใจแล้วแล้วมึงเอาเหรอ
นี่เพราะว่าต้นนี่งามแห้งนี่ต้น
เออเราปิดเราเลือดอยู่ คือถ้าเราตัดให้มันสั้นๆมันก็จะสวยอีก
มี หญ้าก็งามพอดี
ต้นนี้ไม่ดีอันนี้ต้นอะไรนะต้นหูกวางเหรอ
ไผ่
ต้นยังนี่
บ่มีอัน
ต้นยังอ่ะ
ต้นที่ว่าเขาจะขายกันเป็นซื้อขายกัน
โอ้ย ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกัน
กามปูหรือยัง บ่มี
เบี้ยเรามีขากล้องแม่รถนะใช่ไหม
อะไรครับ
ขากล้องให้บอลในรถนะ
ไอ้ต้นอะไรจ้า อยู่ในต้นอะไร ดอกจานครับ ดูบอก
เอาดอกจาบานใหญ่รุ่นหนึ่งสองสาม
การมาแล้วตัวทองนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน
น้องจองเป็นกาดแล้ว
เขาเป็นกาดเหรอ
น้องเป็นกาด
เส้นยาเป็นกาด
ใช่เซ็นสัญญาเป็นกาดแล้วกาดที่
ทางเข้านี่เหรอ
ที่ร้านหวดค่ะ กาดที่ร้าน
ก็เลิกขายดีก็ดันโหดเพราะหน้าตารอ
กาดอยู่ที่ร้าน
เป็นไงบ้างพี่หนุ่มวางแผนอะไรกันนี่
ชีวิตหน้าครับบอดวางแผนเฮ็ดนาครับ
แมน
วางแผนให้อุ้ยไอ้ดำหน้า
แมนคือจะบอกไฟ ฉันว่าไม่ต้องใส่คนคาดเอาแล้วก็ไถออกรวดบึ้มรวด
เธอดำหน้าแบบไหนเธอจะดำหน้าแบบไหน โลกาเหรอ
แต่ว่าน้องกับมืดน้องจะมืดแล้วนั่นนี่ คุณแม่ว่าไงจะมาอยู่นี่ไหมนี่
ก็อยู่ไหนฉันก็อยู่นั่นแหละ
นี่ไง
ตรงไหนก็อยู่
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
อยู่ตรงไหนฉันก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะซิจี้นายโดนบ้า
เออ บ่ไก่บ่ไก่มันไก่อยุ่มันเล่นไป
สิ
มันเล่นกว้างมันบ่เห็น บ่ได้เด่นสุดเพนดอกเพนมสุดประสันเพิ่งหาเราเมียก็เห็นสีเขียวนั่นน่ะ
เมื่อคืนเท่านั้นมั้ง
เดี๋ยวยายเหลือง
สิเบาพื้น
กำลังเสียไปกินข้าว
แล้วฉันจะไล่ฟังแจ้งขึ้นไปแล้วกะว่าระยะหนึ่งเล่าไปอีกค่ะ
เขาก็ไปหาสาวหายังล่ะเนาะ
เออบอกให้แม่ออมสินได้ยินโลด
เออ
รับรองเลยอีพี่นาก็เห็นหัวข่อยละประเทศนี้เขาล็อกคอไว้
ดี ดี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 ให้เราพักผ่อนอยู่บ้าน
เป็นไงคุณแม่ที่ตัวนี้ถูกโงเฮงถึกจริตบอมันสมลื่นเป็นแต่ เป็นแต่จะเลื่อนลุงเรื่องปัญหาบอแต่ว่าวัด
แม่นเบิร์ดอะไรวัดห้อย
วิววัดนะอันนี้คือวัดอารามหลวงนั่นเนี่ย
อืม
อันนี้ก็วัดได้เนี่ยขางนี้มันจะออก
โอเคมันบอกว่ามันจะอยู่ทั้งพี่
ขาบ่มีครับ
มันไหนแม่อยู่พุ่นแม่แล้วบอกอยู่ทางไหนก็ได้แต่อย่าให้หันหน้าไปทางวัดให้หันหน้าทางพี่เนี่ยมือเศร้า
ไม่มีเมน
บ่มีกระซัง
วัดนี้ไม่มีเมนไม่มีไม่มีงานศพ
เอิ้นว่า
เห็นบอ
เนี่ย วัดปฏิบัติธรรมซื่อ
สำนักสงฆ์บ่
บอกวัดอารามหลวงคือ
วัดไม่ปฏิบัติเฉยไม่มีไม่ได้เผา
บ่ โอ้
เพื่อนสิบัตมีเผาศพ
เคยกับไปบ่นี่
บอไปเบิ้งที่ไหนจะประคากลับไปเบิ้ง
เออขับไปเบิ่งน้า โอ้เปิดหน้าสองอยากมีคนอยู่เล่นสิเด้
จ้างจ้างสิ
โอ
ชีวิตติดแก้ม
สิจ้างไปดีเนาะขอลูกน้องจะคนแน่ ขอลูกน้องมาคนหนึ่งขอคนหนึ่งไป
อืม
เอาเปลี่ยนไป
กระสิบปวดหัว
เสียใจมากเลยวันนี้ไปบริจาคน้ำท่วมไม่ได้ถ่ายรูปกับบอสบิ๊กมานะ
เอา
เอาขึ้นเบอร์ถ่าย
มันมาตอนไหน
ค่าเจ็ดรถไฟหรือเปล่า
วันนี้
ไม่เพราะว่าตอนนั้นเธอประชุมอยู่เอาแมนเขาจะอยู่ให้
อ๋อ
ตอนประชุมหรือเปล่า
บอดประชุมงานอยู่
กับว่าอย่างไรไม่มีใครไม่มีใครส่งค่ะ
ตรงนี้สวยมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะเพราะว่าหนึ่ง
ไม่มันร่มรื่นเลยนะไม่มีเสียงรถแล้วไม่แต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 ่
มัน พอได้ยินเสียงรถสิบล้อแล้ว
อันนั้น นอนบ่หลับเลยสิบล้อเลียนผ่าน
มันแบบว่า
แต่ว่าเนี่ยการติดทั้งไงด้วยล่ะ
มันกับบ่ดังขนาดนั้น
ติดจนบ่ดัง
อันนี้ก็ถนนใหญ่นะพระเจ้าแต่มันไม่ดังเหมือนที่เราอยู่เหมือนไอ้
เข้าไปตรงนี้อยู่ใกล้กันอีกแล้ว
เออ
โนนตุ่นแล้วมันดังแห้ง
อันนั้นไม่ได้อยู่อันนั้นนอน รถวิ่งข้างหูอย่างนี้เลย
ไม่ฉันน่ะต้องดื่มทุกวันด้วยเหตุผลนี่แหละ
โอ้ยบ่แม่นละล่ะ
หาขออ้างเนาะ
แจ๊ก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 
แสดงมาอยู่นี่คือบ่กินเลยผมว่าไม่ได้เสียงรถแล้ว
บ่กินบ่กินอยู่นี่บ่กินอยู่ไกลวัด
เออ
อันอันนี้น่าจะให้ ให้ส่วนเขามาทำดีกว่าเนาะจะได้ไม่ ไก่ลางสวนเขาเห็นเลย
จ้าง
จ้างเขาเม็ดเลย
ทำทำอยากจะ
ตัดแต่ง
ถ้าเราทำอยากจะซิ่งแก่ๆก็ได้
เนี่ย
บ่แม่มก็ต้องให้เขาเขาไม่เฮ็ดเองเขาดูแลแล้วก็บ้านใหม่ก็มีแม่บ้านนะคะแม่เหนื่อย
เยอะอยู่แล้วนะนี่
เนี่ย
แล้วให้แม่
คนละหลังค่ะคนละหลังนะคะ
ก็ช่างค่ะแม่ไม่ทำงานบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยเฒ่าแล้วสารภาพแล้วให้พักผ่อ้นซะ
โอ ยไปอยู่บ้านบ้านบางแค่วัฒนาขันไง
บอกอย่าอยู่ซื้อแม่
อ๋อโฮมแคร์มั้ง
บ้านบางแค่
ห้องแก้ก็บ่เอาบางแก้ก็บ่เอาค่ะ
โฮมแค่รออยู่
บอกค่ะ
ตื่นมาเนี่ยประเทศอย่างเลยเขาจะเอาในกี่ว่าหนาหนาห้องเลย
เป็นหยังกับพัทยุนี่ค่ะ
มาตกน้ำ
หมาคือตกน้ำสู่
โอ้ยหมาไม่อ่อนแน่น่ะ
แน่
ยายมาสิเป็นไร่
ไม่จำเป็นต้องมีหมาเพราะน้องน้องน้องฟูฟูกับน้องเฮียน้องอยู่ตรงนี้ เยอะมากเมื่อกี้ก็น้องก็ทักทายอยู่ข้างหน้าอยู่
แต่ว่าอันดับแรก
ตัวเท่าขานี่เลย
ถ้าเราจะเอาเรือนไม้มาลงบอสต้องจับ
แต่น้องไม่ทำร้ายคนหรอก
ให้ ให้กำจัดปลวกก่อนไม่งั้นไม่รอด
ต้นไม้เหรอ
ไม่ปลวกแรงมาก
พี่หนุ่มก่อนที่จะมาลงเนี่ยคือฉันจะฉันจะฉันจะต้องรื้อไม้ออกทุกออกทุกอย่างเลย
อ๋อ
แล้วฉันจะทำเป็นรั้วปูนอ้อมหมดเลยจ้า
อ๋อซีแพค
เหมือนที่อยู่นู่นแหละจ้าฝังบึมบึมบึมลงเลย
ครับ แต่
เอารถกี่เมตร
แต่นี้ก่อนที่เราจะเอาไม้ลงก็จะมีเป็นน้ำยา
เอารถกี่เมตร
เฉพาะค่ารั้วก็คือ
เป็นล้าน เป็นล้าน
ไม่รั้ว
อันนี้ก่อนว่ารถกี่เมตร
รั้วเฉพาะบริเวณบ้านก่อน ที่มันสำคัญก่อน กันน้องเห่าน้อง น้องเห่าน้องทำทานจะมาทักทาย
กันที่สุดมันถูกแหง
แม่ลูกกูเป็นยัง
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตจะบอกให้ฟังต่อมา เรามาดูที่เพราะว่าอะไร เรามาดูที่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำคอนเซ็ปต์ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด
เอาก็อยากอยู่น้ำลูก
อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง
อุ้ยลูกร้อนลูกร้อน